เปิดเรือนหอแคท ซอนญ่าเซอร์ไพรส์ชุดพรีเวดดิ้งปักเพชรทั้งตัว ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวแคท ซอนญ่าสิงหะ นางเอกช่อง 7ที่สละโสด ประกาศข่าวดีจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจในวันที่ 12 มีนาคม หลังคบหาดูใจกันมาราว 3 ปี จนช่วงปลายปีที่แล้ว แฟนหนุ่มก็ได้เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานในที่สุดซึ่งได้มีการมอบแหวนเพชรเม็ดโตไว้ให้เป็นสิ่งของพิเศษแทนใจด้วยความโรแมนติก โดยล่าสุดทางด้านสาวแคท ซอนญ่าก็ออกมาโพสต์รูปพรีเวดดิ้งกับว่าที่เจ้าบ่าวด้วยชุดแต่งงานสีขาวสุดอลังการ ดุจราวกับเจ้าหญิงตามความใฝ่ฝันของผู้หญิงหลายคน พร้อมกับเขียนแคปชั่นสุดหวาน งานนี้ทางด้านเหล่าคนบันเทิงต่างมาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ทั้งยังอวยพรให้ทั้งคู่ บางก็ชมว่าเป็นคู่บ่าวสาวที่ทั้งสวยและหล่อเหมาะสมกันมากๆ พร้อมกับบรรยากาศนั้นก็สุดโรแมนติก หวานฟุ้งแบบสุดๆ ซึ่งวันแต่งงานก็คงจะพิเศษอบอุ่นอลังการมากกว่านี้แน่นอน